สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับช่องสมาคมชาแนล วันนี้ ช่องสมาคมชาแนล มีเหรียญ แปลก นำมาให้เพื่อนๆได้ศึกษา ในเรื่องของการ สะสม และการซื้อขาย ให้เพื่อนๆทุกคน หรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ ก็หวังว่า เพื่อนๆคงจะได้ข้อมูล เพิ่มเติม เกี่ยวกับ การสะสม หรือว่าเกี่ยวกับ การ ซื้อขาย นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่จะไปพบกับเหรียญแปลก ที่จะนำเสนอ ในคลิปนี้ก็อยากจะฝากเพื่อนๆ ให้ ติดตามช่องสมาคมชาแนล โดยการ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง นะครับ เพื่อนๆก็จะไม่พลาดข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญแปลก ที่ทางช่องสมาคมชาแนล นำมา รีวิว ให้เพื่อนๆได้รับ ข้อมูลกัน เหรียญแรกที่จะนำเสนอในวันนี้ ก็เป็นเหรียญที่ มีการประกาศรับซื้อ ในอดีต นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิด1 บาท นะครับ เหรียญแรกนะครับก็ จะให้พบกับเหรียญ แบบ รุ่นเก่าก่อนนะครับของรัชกาลที่ 9นะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญปั๊มไม่ติด นะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง นะครับด้านหน้าจะ มองเห็น รูปพระบรมรูปของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็น เรือนราง นะครับด้านหลังก็เช่นกัน รูปวัดและชนิด1 บาท เลข1 บาท นะครับ ก็ ลางๆนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังแล้วก็ด้านขอบ นะครับ ด้านขอบก็ ไม่มีฟันเฟือง นะครับ เหรียญนี้ นะครับก็มีน้ำหนักอยู่ที่ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูน้ำหนักด้วยนะครับ เหรียญปั๊มไม่ติดรุ่นเก่าของรัชกาลที่9ชนิด1บาท นะครับ แบบหนา พระเศียรเล็กนะครับ จะให้ดูน้ำหนัก โดยน้ำหนักปกติของเหรียญชนิด1บาท ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 3.00 นะครับก็มาดูเหรียญนี้นะครับ เหรียญปั๊มไม่ติด นะครับ ชนิดหนานะครับรุ่นเก่าพระเศียรเล็กของรัชกาลที่9ชนิด1บาท ไม่ทราบปีพ.ศ.เนื่องจากว่าปั๊มไม่ติดนะครับ ก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 3.37 นะครับ 3.37 ครับ นี่คือเหรียญที่ ปั๊มไม่ติดนะครับ ต่อมานะครับก็ เป็นเหรียญชนิด1บาท ที่ เหรียญชนิด1บาทที่มีขอบซ้อนหรือว่าบล็อกเคลื่อน นะครับของรัชกาลที่9พระเศียรใหญ่ ปีพ.ศ. 2552 นะครับ สองเหรียญนี้ก็ ผ่านการประกาศรับซื้อมานะครับ ก็ พอสมควร แต่ในอดีตนะครับ ยังไม่ทราบว่ามี ความต้องการของนักสะสมหรือไม่นะครับวันนี้ก็ ติดตามทางช่องสมาคมชาแนล ก็จะได้ข้อมูล นะครับ เหรียญชนิด1บาทปั๊มไม่ติดนี่ก็ เหรียญนี้นะครับก็ มีการเล่นหากัน ในอดีต ก็ราคาก็อยู่ที่ประมาณ300ถึง500 บาทนะครับแล้วแต่ ตามสภาพเหรียญแล้วแต่คนซื้อและคนขายนะครับ เหรียญนี้ ก็ เช่นกันนะครับ ราคาตั้งแต่100 บาทถึง300 บาท เหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญ ขอบซ้อนหรือว่าบล็อกเคลื่อนนะครับ เหรียญนี้ เป็นเหรียญชนิด1 บาท พระเศียรใหญ่ ปีพ.ศ. 2565 ไม่ใช่พระเศียรขวางไม่ใช่พระเศียรตรง นะครับแต่เป็นเหรียญที่ พิมพ์ผิดพลาด นะครับ พิมพ์ผิดพลาดคือไม่มีขอบ นะครับ โดยรอบไม่มีขอบก็คืออาจจะเป็นการตัดผิดพลาดนะครับ ก็ทำให้เหรียญนี้เล็กกว่าเหรียญปกติ นะครับ ปีพ.ศ.เดียวกัน นะครับปีพ.ศ.เดียวกันนะครับ เหรียญชนิด1 บาทปีพ.ศ. 2556 นะครับ เหรียญนี้มีขอบ นะครับเหรียญปกติจะมีขอบ นะครับหน้าหลังจะมีขอบ แต่เหรียญนี้ นะครับไม่มีขอบ นะครับ ไม่มีขอบ นะครับเหรียญนี้ก็มี ช่องหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมาประกาศรับซื้อ ในราคา 1,500 บาทถึง 2,000 บาทเลยทีเดียว นะครับ เรียกว่าเหรียญผิดปกติ นะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ทราบนะครับว่าเขายังประกาศรับซื้ออยู่หรือเปล่า นะครับ เพียงแต่ทางช่องสมาคม ชาแนลก็เอา อดีตเหรียญ ในราคา ที่เป็นอดีตที่ผ่านมานะครับ มาให้ข้อมูลเพื่อนๆนักสะสม คนรุ่นใหม่ นะครับได้เข้าใจกัน เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของรัชกาลที่10นะครับปีพ.ศ. 2562 เหรียญนี้ก็เช่นกัน นะครับ มีหลายๆช่องก็ประกาศรับซื้อ ตั้งแต่ 1,000 บาทถึง 3,000 บาทใครมี ว่างั้น นะครับ เหรียญนี้ก็มีความแปลก นะครับ มีความแปลกแปลกยังไงนะครับก็ไปชมด้านข้าง ด้านขอบ นะครับเหรียญนี้จะมีความหนา ผิดปกตินะครับ เกี่ยวกับแม่พิมพ์หรือเกี่ยวกับแผ่นที่จะนำมา พิมพ์ นะครับ ขั้นตอนในการผลิตครั้งแรกนะครับ จะเป็นเหรียญตัวเปล่า นะครับ แล้วนำเอาเข้าแม่พิมพ์ แล้วก็อันนี้ก็ปั๊มไม่ติดนะครับ เหรียญนี้ก็เหมือนกัน ตอนแรก จะเอาเหรียญตัวเปล่าแผ่นเหล็กตัวเปล่า นะครับเข้าไปตัดให้เป็นเหรียญตัวเปล่า แล้วก็ผ่านการ พิมพ์เข้าบล็อก นะครับ เข้าพิมพ์ต่างๆนะครับ แต่อาจจะเข้าเป็นจำนวนน้อยนะครับสำหรับแผ่นหนา แบบนี้นะครับ เข้าบล็อก แม่พิมพ์ก็เลย ได้จำนวนน้อย ก็มีคนพบเจอน้อย ก็กลายเป็นเหรียญแปลก มีราคา ก็มีการประกาศรับซื้อกันตั้งแต่ราคา 1,000 ถึง 3,000 บาท นะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีการประกาศรับซื้ออยู่หรือไม่ นะครับเพียงแต่นำข้อมูลเหรียญ ให้เพื่อนๆได้รับ ให้ติดตามกัน นะครับ เหรียญปกติกับเหรียญปีเดียวกันนะครับขอบขนาดเหมือนกันแต่ว่าน้ำหนักต่างกันนะครับ ปีพ.ศ. 2563 62 นะครับปีพ.ศ. 2562 ของรัชกาลที่ 10 นะครับ สองเหรียญนี้นะครับน้ำหนักต่างกันเดี๋ยวจะชั่งให้ดู นะครับ ทำให้ดู นะครับสองเหรียญนี้มี ความหนาเท่ากัน นะครับ มีความหนาเท่ากันแต่จะผิดกันนิดๆนะครับดูน้ำหนักนะครับเหรียญแรก นะครับนี่คือเหรียญปกตินะครับน้ำหนักปกติไม่ใช่เหรียญปกติน้ำหนักปกติ 3.00 นะครับ ต่อมาเหรียญที่สอง นะครับเหรียญที่สอง เหรียญหนาผิดปกตินะครับ 3.62 นะครับ บางครั้งก็ได้ 3.64 3.62 ครับ 3.62 นะครับ ครับนี่ก็คือเหรียญที่ มีความผิดปกติ นะครับแล้วก็ เป็นเหรียญแปลกเป็นเหรียญที่หลายๆช่องประกาศรับซื้อ นะครับ นำมา รีวิวให้กับนักสะสมคนรุ่นใหม่ นะครับ ชนิด1 บาท นะครับตั้งแต่ ปั๊มไม่ติด จนมาถึงบล็อก เคลื่อน จนมาถึง ไม่มีขอบ นะครับ สุดท้ายก็ หนาผิดปกติน้ำหนักผิดปกตินะครับ ทั้งหมด 4 แบบ 5 แบบนี้นะครับแบบที่1ปั๊มไม่ติด แบบที่2บล็อกเคลื่อน แบบที่3ไม่มีขอบ แล้วก็แบบที่4ความหนามีน้ำหนักต่างกัน นะครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ต้องการหรือว่า นักสะสม นะครับที่มีความต้องการท่านใดต้องการ เหรียญ นะครับ4แบบนี้นะครับ อยากได้ไปสะสม นะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ เบอร์โทรก็ 082 669 1762 นะครับสอบถามมานะครับพูดคุย ราคา พูดคุยกันได้นะครับราคาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปต่อไปพบกันใหม่สวัสดีครับ